มีเงิน 300 บาท ก็เปิดร้านทอดปาท่องโก๋ได้ อาชีพลงทุนน้อย ขายดี มีเงินเข้าทุกเช้า วันนี้เส้นทางเศรษฐีออนไลน์ จะพาเพื่อนๆมารู้จักอาชีพทอดปาท่องโก๋ อีกหนึ่งอาชีพอิสระที่ลงทุนไม่มาก ใครๆก็ทำได้ เพียงมีทำเลดีๆ ขอแค่สูตรปาท่องโก๋อร่อยๆ เท่านี้ก็มีเงินเข้ากระเป๋าได้ทุกเช้าแล้วค่ะ โดยการลงทุนครั้งแรก ช่วงเริ่มต้นของการทำปาท่องโก๋ขาย สามารถลงทุนได้ด้วยเงินเพียง 300 บาท ซึ่งในการทำแป้งปาท่องโก๋ของแต่ละครั้ง จะขายได้เงินประมาณ 700 ถึง 1,000 บาท ขึ้นอยู่กับความชำนาญ สำหรับสูตรปาท่องโก๋ที่เราจะแนะนำเป็นสูตรของอาจารย์ตุ๊ก คณิษฐา ชัยชาญกุล ซึ่งจะมีวิธีการทำ เทคนิค และเคล็ดลับอะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ เตาแก๊สและหัวเร่ง ช้อนตวง โต๊ะทำแป้ง เหยือกตวง ลูกกลิ้ง พายาง มีดตัด ถังน้ำขนาด 2 แกลลอนพร้อมฝาปิด แก้วและไม้แตะน้ำ ที่ร่อนแป้ง ผ้าสาลู 10 คูณ 10 นิ้ว ถาดอลูมิเนียม ถุงพลาสติกคลุมแป้ง ตะเกียบใหญ่ กระทะทอด 24 นิ้ว แนะนำให้เป็นกระทะก้นแบน และกระชอนสำหรับช้อนปาท่องโก๋ ส่วนผสมของแป้งปาท่องโก๋ แป้งยี่ห้อตราชั่ง ฮกแดง ฮกดอกไม้ 1 กิโลกรัม ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ น้ำ 700 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 0 1 ฟอง ยีสต์ 1 เศษ 1 ส่วน 2 ช้อนชา เกลือ 1 เศษ 1 ส่วน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ หรือดีน้ำตาล 8 เม็ด แอมโมเนีย 1 ช้อนโต๊ะ เนยมาการีน 4 ช้อนโต๊ะ น้ำมันปาล์ม 4 กิโลกรัม แป้งซับหรือแป้งว่าว 1 กิโลกรัม วิธีทำแป้งปาท่องโก๋ ร่อนแป้งและผงฟูเข้าด้วยกัน ควรชั่งให้เที่ยงตรง ตามสูตรที่เตรียมไว้ เมื่อร่อนหมดแล้ว ให้เทใส่ถัง ใส่ไข่ ยีสต์ แอมโมเนีย ลงในน้ำเปล่าธรรมดา ถ้าเป็นหน้าร้อนให้ใช้น้ำเย็น คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ให้ใช้ยีสต์ใหม่ เพราะจะทำให้เกิดการพองตัวดีกว่ายีสต์เก่า ค่อยๆเทน้ำลงในแป้งทีละน้อย ใช้มือทำเป็นรูปตะขอ นวดเบาๆ ควักแป้งขึ้นแล้วกด อย่าขยำ มืออีกข้างหมุนถังไปด้วย ไม่ควรนวดเกิน 5 นาที เพราะจะทำให้โครงสร้างแป้งยุบ เคล็ดลับสำคัญในการนวดแป้ง ยิ่งนวดเร็ว นวดแรง ยิ่งดี เสร็จแล้วพักแป้งไว้ 10 นาที เพื่อให้เกิดเส้นใยประสานกัน นำเนยมาการีนมาตั้งไฟพอละลาย ต้องไม่ให้ร้อนจัด พักให้อุ่นก่อน แล้วเทใส่แป้งที่พักไว้ แล้วนวดต่อเบาๆ อีกไม่เกิน 5 นาที พักแป้งไว้อีก 10 นาที เมื่อครบ 10 นาทีแล้ว เปิดฝาออกเพื่อทดสอบแป้งด้วยการหยิก แล้วดึงแป้งขึ้นมา ถ้าแป้งไม่ขาดจากกัน แสดงว่าทำถูกวิธีแล้ว เมื่อได้แป้งที่มีความยืดหยุ่นแล้ว นำมาเทใส่ถาดสี่เหลี่ยมที่มีความหนา 1 นิ้ว และต่ำจากขอบถาด 1 นิ้ว เพื่อให้แป้งได้ขยายตัว นำพลาสติกมาคลุมแป้งไว้ หรือจะใส่ในถังที่มีฝาปิดก็ได้ จากนั้นหมักไว้ 4 ชั่วโมง หรือแช่ในตู้เย็น 2 ชั่วโมง หรือวางไว้ในลังน้ำแข็งก็ได้ แป้งที่แช่เย็นจะช่วยให้รีดแป้งได้ง่ายขึ้น และแป้งมีคุณภาพดีอยู่ได้นาน ลงมือทอดปาท่องโก๋กันเลยค่ะ ตั้งกระทะ เปิดไฟอุ่นน้ำมันไว้ ให้ใช้น้ำมันปาล์ม เพราะดีที่สุดในการทอด อุณหภูมิควรอยู่ระหว่าง 180 ถึง 200 องศาเซลเซียส ทำความสะอาดโต๊ะแป้งให้สะอาด แล้วโรยด้วยแป้งซับให้ทั่วนำแป้งออกจากตู้เย็น แล้วนำมาตัดเป็นเส้นยาวกว้าง 2 นิ้ว ใช้ลูกกลิ้ง กลิ้งแป้งไปมา จนแป้งมีความหนา 0.5 เซนติเมตร ซับแป้งให้ทั่วตัวแป้ง แล้วตัดแป้งเป็นชิ้นๆ ขนาด 1 คูณ 2 นิ้ว จนหมดแถวแป้ง และแป้งจะต้องไม่ติดมือ เตรียมน้ำเปล่า และไม้เสียบลูกชิ้น แตะน้ำในแก้ว แล้วนำมาแตะที่กึ่งกลางของแป้ง นำแป้งมาประกบกัน เมื่อประกบเป็นคู่แล้ว จับปลายแป้งดึงเบาๆ ก่อนที่จะหย่อนลงในน้ำมัน ใช้ตะเกียบพลิกไปมา ทอดจนแป้งเหลืองได้ที่ ช้อนขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันในตะแกรง จังหวะการกลับแป้ง จังหวะที่ 1 กลับให้แป้งพอง เมื่อหย่อนลงในน้ำมันใหม่ๆ ให้พลิกแป้งไปมาอย่างรวดเร็ว เพื่อให้แป้งและน้ำมันสัมผัสกัน แป้งจะพองฟูอย่างเต็มที่ จังหวะที่ 2 กลับให้แป้งกรอบ เมื่อแป้งพองตัวได้ที่แล้ว ปล่อยให้แป้งสัมผัสน้ำมัน นานพอให้กรอบ ก่อนพลิกกลับอีกด้าน ที่เหลือควรหรี่ไฟ ลดความร้อนลงอยู่ที่ 180 องศา หากน้ำมันร้อนจนเกินไป ให้เทน้ำมันใหม่ลงไปเพิ่ม เพื่อลดอุณหภูมิ หากไม่มีการทอดให้หรี่ไฟลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับสูตรปาท่องโก๋นวดมือของอาจารย์ตุ๊ก เพื่อนๆท่านใดต้องการข้อมูล หรือเคล็ดลับการประกอบอาชีพเสริมอื่นๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ และ Facebook เส้นทางเศรษฐี แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า เราจะมาแนะนำไอเดียต่อยอดการทำมาหากินอะไร เพื่อนๆอย่าพลาดกันนะคะ